ศูนย์หอศิลป์ ธนาคารกรุงเทพที่ผ่านฟ้านะคะนะคะแล้วก็ค่ะแล้วก็ราคาไม่แพงเลยรูปสีทั้งเล่มนะคะราคาหกร้อยบาทขออนุญาตโฆษณาเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีไว้แล้วก็เวลา หมดแล้วก็หมดเลยเราไม่สามารถจะพิมพ์ได้อีกเพราะว่าลิขสิทธิ์ขอสำหรับครั้งเดียวนะคะอ่ะทีนี้กลับมาเรื่องของเรานะคะเอ่อนอกจาก คุณสมชัยก็มี คุณวิโรจน์นุ้ยบุตรนี่แหละที่เป็นเรียกว่าใกล้สปิริตจริงๆเลยนะคะ ต่อมาก็มีอาจารย์เกียรติศักดิ์ชนนนาถซึ่งท่านสนใจเรื่องจิตไร้สำนึกนะคะท่านก็มานำเสนอในรูป นะคะมิติต่างๆอันนั้นได้แรงบันดาลใจจากมากริตก็เยอะนะคะ แล้วก็นอกจากอาจารย์เกียรติศักดิ์ในภาพที่ ที่แสดงไว้ก็มีของคุณนายนาโชติสุขเห็นไหมคะนะคะที่เป็นรูปปลือๆเข้าไปแล้วก็มีรูปเหมือนกำลังฝันนะคะตาม ลักษณะ เน้นเรื่องความฝันแต่เป็นฝันค่อนข้างจะฝันร้ายน่ากลัวหน่อยๆอะไรทำนองนี้นะคะก็ยังมีอีกเยอะค่ะของคุณสมพงษ์อดุลสรพันธ์ที่ อันนี้งานใหม่นะคะ ก็ก็ทำไว้แล้วมีใครอีกล่ะที่ อีกเยอะเลยค่ะคุณไพศาลนะคะ ไพศาลธีรพงศ์พิธีรพรวิษณุพงศ์รู้จักไหมคะ อันนี้รุ่นรุ่นกลางๆหน่อยละนะคะแล้วก็คุณ จิรศักดิ์พัฒนพงศ์สองคนเนี่ยทำงานในรูปต่อต้านสังคมเพราะว่าเป็นช่วงที่หลังสิบสี่ตุลาหลังหกตุลานะคะ สิบสี่ตุลาหกตุลาเด็กรุ่นนี้รู้จักไหมคะ ได้นะคะนะก็ยังติดตามประวัติศาสตร์นะคะก็เป็นการต่อต้านสังคมในช่วงนั้นวิพากษ์วิจารณ์สังคมโดยใช้วิธีการแล้วก็รูปแบบของเซอร์ริสเนี่ยมานำเสนอนะคะ ใครอีกล่ะที่ที่ เป็นคนสำคัญสำคัญ ที่ทำงานในแนวนี้คุณประทีปโคชบัวประทีปเนี่ยเน้นเรื่องความฝันเยอะมากนะคะแต่เป็นฝันแบบเดียวกับเซอร์ริสหรือเปล่านี่พวกเราต้องพิจารณาว่านะคะเหมือนไหม คุณอาจารย์โลเลเดี๋ยวชื่อจริงชื่ออะไร <laughs> ค่ะค่ะ ก็ก็ทำงานแนวนี้มีมีมีศิลปินไทยที่ทำงานแนวนี้เยอะนะคะเพราะว่าต้องการจะหลีกหนีความจริงแต่ว่า เหนือจริงของไทยกับเหนือกับเซอร์ริสของฝรั่งเนี่ยเหมือนกันแค่ไหน ก็ฝากให้คิดนะคะฝากให้คิด ยังไงก็ไม่มี คนสองคนนะคะนิ้วสองนิ้วยังไม่เหมือนกันทีเดียวเลยนะคะเพราะฉะนั้น มี มีความคล้ายและมีความต่างอยู่ในนั้นด้วยนะคะก็เอาแค่นี้ก่อนดีไหมคะหรือจะพูดของคุณถวัลย์คุณถวัลย์ดัชนีเนี่ยใช้กลวิธีของ surrealist นะคะ อย่างได้ผลคืองานของ surrealist เนี่ยต้องทำให้คนเนี่ยตกตะลึงให้มากที่สุดช็อกให้มากที่สุดเกิดปฏิกิริยาให้มากที่สุดนะฮะตอนที่กลับมาจาก เมืองนอกใหม่ๆคุณถวัลย์ได้วาดรูป ใครเคยเห็นบ้างรูปชุดที่ต่อต้านมารศาสนานะคะที่เป็นรูปชายเปลือยนะคะแล้วก็มีภาพของวัด นะคะ อยู่บนตัวด้วยอยู่บนศีรษะด้วยอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่า ลบหลู่ศาสนาพุทธนะคะแต่แท้จริงแล้วคุณถวัลย์ต้องการจะ ประณามหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์พวกมารศาสนาที่อาศัยศาสนาเนี่ยมาทำมาหากินแล้วก็ เบียดบังวัดอะไรต่างๆเป็นต้นแต่วิธีการแสดงออกเนี่ยทำให้คนเข้าใจผิดก็มีคนไปกรีดรูปนะคะอย่างนี้ได้ได้เข้าเป้าของ surrealist นะคะเข้าไปกรีดค่ะถือว่า ก็ก็เป็นเหตุการณ์ที่ รู้สึกว่าอื้อฉาวพอสมควรในช่วงนั้นนะคะ คุณถวัลย์ดัชนีเนี่ยสร้างงานที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก ดาลีเนี่ยมากนะคะแล้วถ้าอยากจะเห็นงานผลงานของท่านซึ่ง ตอนที่ทำวิจัยเนี่ยหายากมากนะคะรูปเนี่ยสมัยก่อนศิลปินไม่ได้เก็บรูปเป็นสไลด์เป็นอะไรต่างๆใช่ไหมคะคุณวิโรจน์ก็ไม่ได้เก็บต้องไปตามไปตามสัมภาษณ์แต่ละท่านนะคะที่บ้าน แล้วก็ขอดูรูปขอดูเท่าที่จะหาได้ซึ่งกว่าจะเสร็จ นานมากวิจัยเรื่องนี้ทำทั้งหมดสิบสองปีนะคะเพราะฉะนั้นไม่ทราบว่าเด็กรุ่นใหม่จะมีความอดทน <laughs> ขนาดนั้นหรือไม่ค่ะก็ไม่พูดหมดนะคะอยากให้ไปอ่านหนังสือมากกว่านะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรเดี๋ยวคุยกันตั้งคำถามกันเชิญค่ะ
ฮัลโหลผมมีนิดนึงครับพอดี อยากถามแทนเด็กๆพอดี <coughs> ต้องสอนนักเรียน ก็จะมี มีความสับสนอยู่บ่อยๆจากเด็กๆว่า surreal เนี่ย บางคนนอนหลับนอนหลับแล้วฝัน ลุกลุกขึ้นมาวาด ได้ไหมฮะอย่างนี้ได้ไหมฮะหรือว่าคือบางทีเขาสับสนกันระหว่างการนอนหลับแล้วฝันหรือว่าความเพ้อฝันที่ที่จินตนาการลงไปในรูปเนี่ย ตรงนี้มันต่างกันยังไง
ก็เป็นเป็นลักษณะของจินตนาการหรือความฝันที่จะต่างไหมมันมันอยู่ที่ว่าการแสดงออกนั้นแสดงออกยังไงนะคะทุกคนก็ฝันหมดนะคะ เบอร์ตงเคยพูดว่าเรื่องของ surrealist เนี่ยความจริงก็มีมาตั้งนานแล้วแต่ที่จะทำเป็นขบวนการแบบเขาเนี่ยแล้วก็อยู่ ยืนนานมากนะคะจนกระทั่งเบอร์ตงเสียชีวิตเนี่ยปีหนึ่งเก้าหกห้านะคะ ขบวนการนี้ยาวทีเดียวนะคะแล้วก็มีกฎเกณฑ์ของตัวเองเนี่ย มันมันมันมีลักษณะพิเศษขึ้นมาค่ะค่ะ ไม่ทราบตอบคำถามหรือเปล่า
ก็เฉียดเฉียดฮะ
เฉียดนะ
<laughs> ได้ได้
เรื่องความฝันเรื่องจินตนาการใครๆก็มีใช่ไหมคะแต่ว่าเมื่อมีแล้วเนี่ยนำเสนอในรูปไหนอย่างไรนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งและจริงๆแล้วทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะนำเสนอของตัวเองไม่ต้องไปขึ้นกับอิซึมอะไรต่างๆมากก็ได้เป็นตัวของเราน่ะดีที่สุดแต่ว่าประวัติศาสตร์ศิลปะก็รู้จักบ้างไม่บ้างก็ดีนะคะค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราจะมาพบกับอาจารย์สดชื่นอีกช่วงหนึ่งนะครับ ตอนนี้ มาที่อาจารย์ไม้ล่ม นะครับ อยากให้อาจารย์เล่า เล่าถึง ความบันดาลใจ ในการทำงานศิลปะหรือแม้แต่การที่อาจารย์มีรูปแบบชีวิตแบบนี้ ซึ่ง ถ้าพูดกันในภาษา เด็กๆกันเนี่ยก็ ไม่เหมือนคนอื่นนะฮะตรงนี้เนี่ยอะไรเป็นจุดสำคัญ ที่ทำให้อาจารย์ เปลี่ยนแปลง หรือมีความคิดฝัน ผมคิดว่าผมคิดว่าอาจารย์ บุคลิกอาจารย์ก็เป็น เหมือนงานศิลปะชิ้นหนึ่งนะฮะรวมทั้งผลงานอาจารย์ที่อยู่ทางนู้นด้วยซึ่งบางทีผมคิดว่าอาจจะแยกกันไม่ออกระหว่างชีวิตกับผลงาน อยากให้อาจารย์เล่ารวมๆเลยแล้วกันว่า อะไรที่ทำให้ อาจารย์มีความคิดความฝันแบบนี้ครับผม
ขอขอบคุณอย่างมากครับ ก็ สวัสดีพี่น้อง ชาว ศิลปินศิลปะทุกคนครับ สวัสดีอาจารย์ครับสวัสดีทุกคนครับ ก่อนอื่นนะครับขอแนะนำตัวก่อน นี่ตัวผมเองนะครับ ผมนะครับทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ที่มาที่ไป ผมมีโอกาสที่จะไปแสดงงานเนี่ยน้อยมาก ที่ได้มีโอกาสมาแสดงที่นี้ก็เพราะอาจารย์สดชื่นเพราะหนังสือเล่มนี้ นะครับ เพราะว่าไปแสดงครั้งครั้งหนึ่ง เงินไม่ใช่น้อย ค่า ค่าเล็กต่างๆครับมากมายมหาศาล ทีนี้ผมก็เป็นศิลปินมันจำเป็น ขอโทษครับ เป็นศิลปินศิลปะเนี่ย ศิลปินไม่ใช่คนของใครคนเดียวคนหนึ่ง ศิลปะก็เหมือนกัน ไม่ใช่ เพื่อใครคนใดคนหนึ่ง มันเพื่อทุกคน for all mankind เพื่อมวลมนุษยชาติ เพราะฉะนั้นศิลปินกว่าจะทำสิ่งนี้ได้ มันไม่ใช่ของง่าย เอาละครับที่ผมทำตัวผมเองอย่างนี้ เพราะผมก็อยากจะแสดงเหมือนกัน ผมไปแสดงตรงนี้นะครับผมส่งงานมากี่ชิ้นนะเขาต้องการงานผมมาสี่ชิ้นงานประติมากรรมสองชิ้นแล้วก็งานเพ้นท์สองชิ้นเก่าๆเป็นงานเก่า และผมแถมให้อีกชิ้นนี้ก็คือประติมากรรมเคลื่อนที่ได้ โดยผมเสนอหลายอย่างหลายกระบวนเห็นไหมครับตั้งแต่หัวจดเท้า ผมจะบอกคุณว่าผมเนี่ย ไม่เคยเป็นรองใครในโลกนี้คุณดูให้ดีแม้แต่กับเท้าก็ไม่รองเท้าไม่มีรองเท้า ไม่เป็นรองเห็นไหมฮะ ถึงไหนถึงกัน ถึงไหนถึงกันผมสัมผัสได้แต่ทุกคนที่มานี้ยังติดรองเท้าอยู่นะครับเพราะคุณยังเป็นรองอยู่เป็นรองผม ใช่ไหมครับ นี่ถึงไหนถึงกัน ผม เคยเข้าไปที่ใน โรงแรม ชุดนี้บางทีก็ยิ่งกว่านี้ งานแสดงของผมบางทียิ่งกว่านี้ ต้องการกระแทกกระทุ้งบางทีถ้าเข้าไปนะครับเช่นว่าในโรงแรมเนี่ย มีคนเชิญเข้าไปแล้วก็ไปพักในโรงแรม ผมเข้าไปเขาบอก no shoe not allowed คือไม่มีรองเท้าเข้ามาไม่ได้ เขาเป็นคนไทยนะครับแต่พูดฝรั่งผมบอกว่า บอยเขาเป็นคนไทยคนเฝ้าประตูผมบอกว่า คุณตาถั่วหรือไงเนี่ย นี่แหละรองเท้ากายสิทธิ์รองเท้าหนังแท้ที่แม่ให้มา เขาเลยวิ่งไปหาผู้จัดการ ผู้จัดการก็เข้ามานอบๆพาผมเข้าไปในโรงแรมพอขึ้นไปในห้อง <coughs> ปรากฏว่าสักพักหนึ่งพวกแม่บ้านพ่อบ้านคนในโรงแรมเข้าไปหากราบขอหวย ชุดนี้มีมีผลนะครับผมบอกผมให้ถูกทุกงวด ไม่ต้องห่วงคือถูกแดก แล้วตั้งแต่เท้านะครับเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้ามา เสื้อผ้าเนี่ยผมใช้เก่าๆเพราะว่า เดี๋ยวนี้คนมันมีเสื้อผ้าเยอะแต่ละชุดแต่ละชุดเนี่ยราคาก็แพงมากโดยเฉพาะ แบรนด์เนม นี่แหละชุดปราบเซียน ชุดปราบแบรนด์เนม ผมเรียกว่าเป็นชุดผูกขาดคือขาดแล้วผูกผูกแล้วขาดขาดแล้วผูกผูกแล้วขาดเนี่ยชุดผูกขาด ไม่สงวนลิขสิทธิ์แต่ผูกขาด นะครับเป็นชุดผูกขาดแต่ผู้เดียว ไม่มีใครผูกให้ผูกแต่ผู้เดียวผูกขาดแต่ผู้เดียวเป็นเรื่องจริงนะครับ ชุดผูกขาดแล้วข้างหลังผมเขียนว่า อะไรครับ ทวงความเจริญ ทวงความเจริญภาษาอังกฤษว่าอะไร retard ใช่ไหมฮะประมาณนั้น ทวงความเจริญ ทวงความเจริญเพราะว่าผม โอเคยกตัวอย่างผมอยู่ที่ บางกะปิที่สันติอโศก ผมเดินทางมานี่ใช้เวลานานมากเดินทางมารถติดมาไม่ได้ต้องมานั่งเรือนั่งเรือก็ยังโอ้โหยังอะไรต่างๆเนี่ย มานี่ก็ กว่าจะถึงใช้เวลานาน ถ้าสมัยก่อนนั่งเกวียนก็จะเร็วกว่า เร็วกว่านั่งรถซะอีกบางทีบางครั้งบางวันนะ เพราะทีนี้กิโลสองกิโลใช้เวลาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลยบางครั้งบางคราว แล้วก็ความเจริญที่เราว่าเจริญเจริญจริงแล้วมันเสื่อมมันมากไปแล้ว จนขาดความเป็นพี่น้อง ขาดน้ำจิตน้ำใจถึงผมขอทวงหน่อย นะครับขอทวงโดยชุดนี้ ผมอาบน้ำ ไม่เคยใช้สบู่เลยแต่ขอโทษเป็นคนเนื้อหอม นะครับ แรกๆก็ว่านานๆอาบน้ำสักทีก็ยังดีนะเพราะเนื้อหอมแต่ตอนนี้ก็อาบน้ำทุกวันนะครับแต่ก่อนมานี้ก็อาบแล้วไม่ต้องห่วง คือ ไปอยู่ในป่าเสียสิบปีเพิ่งกลับเข้ามากรุงเทพ เพิ่งกลับเข้ามาต้นปีที่แล้วไปอยู่ในป่าอยู่กับหมา หมาร้องเพลงคุณไปคลิกได้ใน Google หรือในอะไรเนี่ยผมคลิกไม่เป็นหรอกครับ ผมยังยังพิมพ์ยังยังใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็น อยู่ในป่า คุณไปคลิกดูมีคนใส่ไว้ให้ก็เห็นว่าเยอะพอสมควร แล้วก็ผมอยู่กับหมาใช้ชีวิตอยู่กับป่าอะไรต่างๆเนี่ยแล้วผมก็ใช้ขี้ชันเนี่ย คือมันมีแมลงอุงชนิดหนึ่งมีแมลงชนิดหนึ่งผมไปถางป่าแล้วไปถูกรังของมัน มันก็โกรธผมมากเอาขี้ชันเนี่ยมามัดผมของผม มามัดเป็นก้อน หลายตัวมากผมก็ดึงออกพอดึงออกดึงตัวไหนก็ตายตัวนั้นเหมือนกับระเบิดพลีชีพมันเองก็ตายด้วย ผมเลยไปถึงก็ยกมือไหว้มันกราบที่รังมันบอกว่าไม่ต้องแล้วเจ้านะ คือผมสงสารสัตว์เป็นคนที่สงสาร เจ้าไม่ต้องแล้ว ให้เราขอขี้ชันของเจ้ามามัดหัวเราจะดีกว่าแล้วเจ้าจะไม่ตาย ก็ผมขอเข้ามาก็มามัด พอมัดแล้วสุดท้ายมันเอาไม่ออกนะครับพอไปสระเอาไม่ออกเลยมันแข็งมากพอแห้งเราจะแข็งปกเลย เลยผมก็เห็นดีด้วย กับความผิดพลาดหรือกับความอะไรต่างๆเนี่ยผมเห็นดีด้วย เลยก็เอาขี้ชันมา ผูกอีกทุกวันมาปิดมาปิดปิดเนี่ยปิดข้างหน้าอันไหนที่จะมาเข้าตาผมก็เอามาปิด นะครับ เสร็จแล้วปรากฏว่ามันพาผมพาผม ผมนี้ด้วยผมไหนก็ไม่รู้นะครับผมข้างบน พันไปพันมาจนกลายเป็นหมวกมีอะไรแล้วเวลาไปเที่ยวไหนนี่เพื่อนเขาเห็นเพื่อนที่สนิทเอาลูกเงาะไปติดมั่งเอาอะไรไปติดเต็มไปหมดบนหัวเนี่ย เออเราก็ไม่มีปัญหาเพราะผมในชีวิตผมเนี่ย จะดูกระจกที่น้อยมากนอกจากเข้าห้องน้ำหรือไปไหนเป็นทีทีถ้ามันมีกระจกบังคับให้ดูผมดู แต่ผมไม่ดูกระจกเพราะผมถือว่า กระจกนี้มันเป็นกายาจก มันมาจากคำว่ากายาจก เพราะว่ามันกายาจกเอาความสวยเอาความงามเอาความหล่อของเราไปหมด ไม่เชื่อคุณลองดูดิสวยๆหล่อๆเนี่ยไปดูกระจกไม่กี่ไม่กี่ปีความสวยความหล่อนั้นจะหมดไปเลย พอผมไม่ดูกระจก ผมแต่งตัวตัดผมเดี๋ยวนี้ผมตัดผม นะครับตัดผมเพราะว่าผมมาวัดพ่อท่านโพธิรักษ์บอกว่า ขอให้ตัดไอ้ เนี่ยกระเซาะกระเซิงอะไรไม่รู้ว่าติดกระรุงกระรังเนี่ยออกไปก่อน ผมก็โอเคก็ตัด ก็ตัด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 เออมันก็ว้าวว้าวแหวงแหวงมันก็ ยังไงไม่รู้นะใครไปใครมาก็มองผมว่าเอ๊ะผมหล่อดีนะเพราะผมไม่ดูกระจก ใช่ไหม ทีนี้ตอนหลังๆนี่ผมไปไหนผมก็ตัดเป็นบางอันใช่ไหมก็ตัดไปเรื่อยนึกนึกอยากจะตัดตรงไหนก็ตัดใช่ไหมเพราะหัวเราไม่ใช่หัวใคร ไม่กีดกระบาลใครใช่ไหมครับ ปรากฏว่าหล่อนะ ตะกี้มาเนี่ยสาวๆสวยๆมาขอถ่ายรูปหลายคนหนุ่มๆ ใช่ไหมมามาถ่ายรูปหลายคน ไม่ใช่เล่นไปที่ในจีนเขาบอกเขาเคยเห็นคนอย่างนี้แต่ใน ตำราหรือในหนังสือนิทานอะไรต่างๆเนี่ย เขาพอเห็นตัวจริงเขามาขอถ่ายรูปเป็นเกลียวเลย นะครับไปอินเดียเขาเรียกว่าสาธุ มากราบมา มาไหว้มาอะไรต่างๆเนี่ยมาขอถ่ายรูปไปพูดตามมหาลัยต่างๆเนี่ยนักศึกษามาขอถ่ายรูปกันเกลียวก็โอเค ผมว่า อะไรกันล่ะคือความหล่อมันไม่จำเป็นเราอย่าเอาเปลือกนอกเลย เราไม่ได้กินมังคุดทุเรียนเราไม่ได้กินเปลือกมันเรากินข้างในมันไม่ใช่เลยคนเราก็เหมือนกันนะครับเราเอาหัวใจกันดีกว่าเลยผมทิ้ง รูปนอกออกไปโดยเอารูปนอกเนี่ยมาเป็นศิลปะเพื่อ สื่อเพื่อแสดงเพื่อพูดจากับบางคนที่พูดได้ แล้วก็ บนหัวผมเนี่ยใช่ไหมฮะผมก็ตัดอย่างนี้ฟันก็เหมือนกันไม่ใช้แปรง ไม่ใช่แปรงฟันที่ มี ดี เอ็น เอ เดียวกันกับแปรงส้วม ผมต้องเรียกอย่างนี้นะถ้าพิสูจน์แล้วมันมี ดี เอ็น เอ เดียวกันรู้สึกแต่ผมไม่ใช้ผมใช้ไม้สีฟันทั้งหมดเลย ไม้สีฟันทั้งหมด ผมอยู่ด้วยชีวิตที่ว่านี่คือการทำงานศิลปะชิ้นหนึ่งของผมที่เห็นอยู่ ศิลปะชิ้นนี้จะเรียกว่าเซอร์หรือเซอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ก็ขายได้ครับโดยเฉพาะขายหน้า ขายคีเทอร์ได้สบายมาก ไป โดนจับขึ้นเวทีขึ้นอะไรเรื่อยหรือได้ขายขายดีพอสมควร นะครับไปที่อินเดียนี่เพิ่งกลับมาเบอร์มาสังกันทริปตี้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยพอเห็นถึงเรียกแต่ไกลอยู่บนเวทีผมก็ให้ขึ้นผมขึ้นไปจับมือไปถ่ายรูปด้วยก็โอเคใช่ไหมครับชุดที่ขาดผูกขาดอย่างนี้ เพราะฉะนั้น นี่คือชุดหนึ่งที่ผมเสนอแล้วก็ชุดนี้ถ้าเรียกอีกอันหนึ่งก็เป็นชุดกล้าจน กล้าจนทนเสียดสีหนีสะสมนิยมสร้างสรรค์ กล้าจน ทนเสียดสีทนด่าว่าวันนี้ชุดบ้าชุดบอชุดอะไรแล้วแต่ หนีสะสมผม ไม่มีลูกไม่มีเมีย ไม่มีบ้านช่องเรือนชานที่ดินสัก กระปีกลิ้นก็ไม่มี อาศัยวัดกินเช้าขึ้นมากวาดขี้หมากวาดใบไม้ใต้ถุนวัด ใต้โบสถ์นะฮะนี่คืออาชีพผมนี้ ชุดนี้ที่ผมใช้ผมใช้มานานแล้ว มานานพอสมควรแล้วก็ เรียกว่าเป็นชุดกล้าจนทนเสียดสีหนีสะสมนิยมสร้างสรรค์เนี่ยที่ผมใช้เนี่ย นี่คือสื่อ ชิ้นหนึ่งนะครับแต่งานอื่นๆที่ผมทำงานอื่นๆที่ผมทำเนี่ย เช่นว่ารูปต่างๆที่ผมทำผมทำด้วยความรู้สึกเพราะว่าศิลปินเนี่ย มันจำเป็นเหลือเกิน ที่ผมต้องเคารพพี่ที่ผมต้องบูชาไม่ใช่ว่าผมเห็นว่าผมสำคัญนะหมายถึงทุกคนนั่นแหละที่เป็นศิลปินศิลปะเพราะว่าศิลปิน มันพิเศษจริงๆเพราะศิลปินเป็นระดับของพระเจ้าเลยทีเดียวเพราะเป็นผู้สร้างสรรค์ คุณลองคิดดูให้ดีนะครับว่าคนเราประกอบด้วย ตัวรู้ ตัวรู้อย่างเดียวนะทำอะไรไม่ได้รู้ว่านี้แม่ แต่ถ้าคุณไม่รู้สึก ก็ช่วยไม่ได้อ่านออกเขียนได้ว่านี่คือแม่แต่ถ้าคุณไม่รู้สึก เพราะฉะนั้นศิลปินต้องทำงานด้วยความรู้สึกรู้ รู้สึกแล้วก็นึกคิด มนุษย์พัฒนาไปคือจิตเป็นตัวรู้ ทีนี้ก็ไปรู้สึกพัฒนาไปสู่รู้สึก นึกคิด คนขับ สามล้อหรือคนขับแท็กซี่หรือหรืออะไรนะครับ ถ้าไปนึกไปคิดอะไรมากบางทีมีปัญหาแล้ว แต่ศิลปินไปได้ ถึงรู้สึกนึกคิดแล้วที่ศิลปินเป็นจิตของพระเจ้าเพราะไปได้ไกลกว่านั้นไปได้ถึงจินตนาการเพราะจินตนาการนี่ไกลสุดเลย ไกลสุดเลย คนขับแท็กซี่หรือขับรถยนต์คุณลองขับดูถ้าคุณไปจินตนาการเดี๋ยวใจก็โครมทันทีเลย ก็มีโอกาสเป็นไปแต่ศิลปินสามารถจินตนาการ ไปสุดๆเลย เพราะฉะนั้นศิลปินนี้เป็นพระเจ้าแต่ก็น่าเสียดายตรงที่ว่า น่าเสียดายตรงที่ว่า อย่าว่าผมนะครับเพราะผมต้องว่า ว่า ศิลปินนี่เป็นชาวเกาะเหมือนคนเรือแตก แล้วถูกลอยแพไปอยู่ที่เกาะ ตะลุบตุบป่องว่ายน้ำต่างคนต่างไปต่างคนต่างอะไรไปอยู่เกาะเกาะอะไรครับ เกาะสังคม เกาะสังคมเขากิน เนี่ยผมพูดอย่างนี้เลยเพราะคือไปเกาะสังคมเขากิน ศิลปินศิลปะเนี่ย ทำงาน สมัยก่อนเห็นไหมครับตามวัดวาอารามเนี่ย เขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเขาทำไว้ที่ตามวัดวากำแพงโบสถ์กำแพงอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อ ให้คนที่มาวัดได้เห็นเป็นสื่อ เพื่อมวลมนุษย์ แล้วทำเพื่อให้ ศิลปะต้องทำเพื่อให้ถ้าทำเพื่อขาย ก็หมายความว่าคุณลบหลู่นี่ ลบหลู่ตัวเอง ลบหลู่งานศิลปะที่คุณทำ ทำให้ศิลปะของคุณมันตกต่ำเพราะว่า ตกต่ำอย่างไร พอขายได้ร้อยล้านพันล้านจิตมันนึกแต่ตัวนี้ มันนึกแต่ว่า จะบัดสะบัดคู่กันจะทำอะไรมันมีตัวนี้จิตอยู่ใน จิตวิญญาณติดอยู่ในจิตวิญญาณตราบใดที่เราไม่หลุดพ้น ตราบใดที่เราไม่เป็นอรหันต์แน่นอนครับมันยังมีกิเลสมันต้องติดอยู่ตัวนี้ นี่คือผมต้องเรียกว่าเป็นชาวเกาะศิลปินชาวเกาะเกาะสังคมเขากิน ศิลปินศิลปะมัน ควรจะทำเพื่อให้ ถ้าเราทำเพื่อให้นะ มันมีค่ามากหาค่าไม่ได้เลย เราให้คนที่เขาเข้าใจคนที่เขาอะไรต่างๆเรา พิจารณาได้ รู้ได้ว่าจะให้ใครแล้วคนที่เราให้นั้นเขาไม่ทอดทิ้งเราหรอกครับ เขาจะดูแล เขาจะช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นรูปผมผมไม่ขาย มี มีคนมาซื้อ สมัยโน้นสมัยเพื่อผมอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติสมัยที่สอนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติสมัยพศสองพัน ห้าร้อยสิบสองประมาณนั้น ตอนนั้นผมแสดงกับฮอสเยนเซ่นไม่ทราบพศจำไม่ได้เพราะผมไม่เคยจด เพราะผมไม่เคยเขียนประวัติผมเองที่เอาเป็นลายลักษณ์อักษรให้มันดูแล้วมันสละสลวยเพิ่งมาเขียนเมื่อ ครั้งหนึ่งที่แสดงที่หอศิลป์เมื่อสี่ห้าปีมาแล้วเท่านั้นเอง ที่มีคน อาจารย์วิโชคให้ผมต้องเขียนให้ได้เลยก็เขียนไป ส่วนใหญ่ประวัติผมจะเขียนว่าหมาไม่แดก เพราะว่าถ้าผมเป็นพระราชาหรือเป็นอะไรขึ้นมาเป็นเทวดาขึ้นมาเนี่ย มันโด่งดังไปทั่วจักรวาล แล้วสุดท้าย นักเรียนทุกคนเนี่ยจะต้อง รู้จักผมแล้วก็จะต้องท่องประวัติ ของผมเพราะอาจารย์ต้องออกเป็นข้อสอบถ้าประวัติของผมบอกว่าปีพศนั้นแสดงงานที่นั้นปีพศนั้นรับรางวัลเหรียญทองปีพศนั้นรับนั้นรับนี้ นักเรียนมันจะด่าผม ถึงมันจะสอบได้มันก็ด่าผมไม่ใช่เล่นเพราะประวัติมันยาวเหยียด แต่ขอโทษเถอะถ้าผมเป็นใหญ่เป็นโตในจักรวาลต่อไปแล้วนะนักเรียนทุกคนเนี่ยจะรักผมมากเพราะประวัติหมาไม่แดกใครๆก็ตอบได้ง่ายนิดเดียวไม่ต้องท่องนานใช่ไหมครับ ประวัติหมาไม่แดก ผม ทำงานในลักษณะของศิลปะอย่างนี้ก็เพื่อต้องการที่จะสื่อต้องการที่จะบอก ต้องการต้องการที่จะบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังว่าศิลปะเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องขาย ไม่จำเป็นเลยต้องขายแล้วผมก็ไม่ขายรูปด้วย เคยขายรูปอยู่ครั้งที่บอกตะกี้ว่าสมัย สองพันห้าร้อย อะไรเนี่ยที่พูดมาตะกี้เนี่ย ตอนนั้นเป็น เป็นเป็นเป็น ผู้ไม่ทราบผู้อำนวยการจำไม่แม่นแล้วมาจากนิวยอร์ก เพราะผมเคยแสดงงานกับฮอสเยนเซ่นเขาบอกว่าเป็นนักศิลปิน เอกระดับหลังปิกัสโซหรืออะไรไม่รู้ของโลกเนี่ย